ข้างหน้าเรานะครับเพื่อนๆเหมือนเกิดอุบัติเหตุนะ เพราะว่ามีรถจอดรถค่อยๆชะลอตัวแล้วนะครับ ตัวเราว่าน่าจะเกิดอุบัติเหตุนะ ครับผมเดี๋ยวอาจจะต้อง ค่อยขับขี่นะด้วยความระมัดระวังนะครับ เพราะว่าเราตรงว่า อันตรายอยู่นะครับ <coughs> เดี๋ยวเราค่อยๆเข้าไปดูนะ น่าจะเป็นอุบัติเหตุ ก็ระหว่างนี้นะเพื่อนๆนะ ช่วงนี้ก็คือรถติดนะครับตามที่เห็น ก็ถ้าเราขับขี่รถทางไกลแนะนำนะเพื่อนๆก็คือ อาจจะไม่ต้องรอให้มันปวดฉี่มากก็ได้นะ <laughs> บางทีเราปวดนิดๆหน่อยๆเราแวะเข้าก็ได้นะครับเพื่อนๆถ้ามันไม่ได้เสียเวลาอะไรมากนะเพราะว่าเราไม่รู้เลยว่าจังหวะข้างหน้าเนี่ยมันจะเกิดอะไรนะบางทีเนี่ยสมมติเราปวด ปัสสาวะนะจะเข้าห้องน้ำอะไรเงี้ยนะแล้วดูสิแล้วก็จะเข้ายังไงอะเนี่ย ยกเว้นว่าจะ เขาเรียกอะไรอะมีฉุกเฉินหรือเปล่าในรถนะครับ ก็ถ้าคุณสุภาพบุรุษก็โอเคหน่อยคุณสุภาพสตรีก็อาจจะลำบากนิดหนึ่งนะฮะก็แนะนำครับไม่ต้องไปถึงจุดนั้นก็ได้นะคือ พวกปั๊มน้ำมันอะไรมันก็มีอยู่เยอะแหละครับเราก็ พยายามเข้านะไม่จำเป็นต้องรอให้มันปวดมากนะหรือว่าเราวิ่งมาสักระยะทางประมาณหนึ่งนะโดยส่วนตัวโยแล้วก็ ประมาณสัก150 กิโลหรือประมาณอาจจะไม่ถึงดีอ่ะก็จะแวะนะเพื่อให้มันผ่อนคลายนิดหน่อยนะแล้วก็ลงมาอาจจะ ยืดเส้นยืดสายนะไม่ต้องซื้ออะไรก็ได้นะครับ ก็เป็นการผ่อนคลายในส่วนของร่างกายลงนะครับไอ้รถเราอ่ะไม่เป็นไรหรอกเพื่อนๆมันถูกออกแบบมาให้วิ่ง ทางไกลได้ก็คือต่อให้คันจิ๋วมันก็วิ่งได้แหละเครื่องยนต์มันไม่ได้รู้สึกอะไรตราบใดก็ตามมันถูกบำรุงรักษาที่ดีแล้วก็มีน้ำมันเชื้อเพลิงพอนะฮะแต่ร่างกายเราอ่ะมันอาจจะไม่ไหวนะครับก็แนะนำว่าควรที่จะ พักเป็นระยะระยะนะเนี่ยเพื่อนๆดูนะ <coughs> เดี๋ยวซูมให้ดูนิดหนึ่ง โอ้เพื่อนๆอุบัติเหตุจริงๆด้วยนะครับ อุบัติเหตุนะ อันนี้เหมือนรถ ทุเรียนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ โอ้ ไม่ใช่ มันโอ้รถมะพร้าวนะ รถขนมะพร้าวนะครับเพื่อนๆรถขนมะพร้าวครับ เนี่ยครับฝนตกเนี่ยนะครับก็ ต้องระมัดระวังนะในการที่จะขับขี่ทางไกลนะครับหรือทางใกล้ก็ตามไม่ว่าจะยังไงแล้วก็โดยเฉพาะ ฝนตกหนักนะแล้วก็มีน้ำอยู่บริเวณผิวถนนด้วยเนี่ยมันเหินน้ำได้แล้วเพื่อนถ้าเราขับขี่มาเร็วมากนะครับก็ถ้าเพื่อความปลอดภัยนะยังไงเราเน้นถึง จุดหมายและความปลอดภัยก็ชะลอความเร็วนะแล้วก็ค่อยๆขับกันครับจะได้ ไปถึงที่หมายได้อย่างปลอดภัยนะ โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยว โอเคครับ เดี๋ยวเราไปพบกันที่ร้านหมอเตี้ยอุปกรณ์ต่อไปนะครับ